เข้าครัวกับพลอยวันนี้จะชวนทำเมนูกล้วยบวชชีค่ะ เริ่มต้นด้วยการหั่นกล้วยเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ วันนี้พลอยใช้กล้วยน้ำว้าสุกนะคะ แต่ยังติดเขียวนิดๆอยู่มาทำค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือนิดนึง เอากล้วยที่เราหั่นไว้ต้มประมาณ 10-15 นาทีนะคะ แล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ เอากล้วยมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบในภาพเลยค่ะ เสร็จแล้วตั้งหม้อค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่หัวกะทิ ใส่น้ำเปล่า น้ำตาลทราย คนจนน้ำตาลละลายนะคะ พอเดือดใส่กล้วยลงไปค่ะ ใส่เกลือนิดนึง ต้มประมาณ 10 นาทีค่ะ ชิมรสชาติตามชอบได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยบวชชีของเราทำง่ายมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกันดูนะคะ